สวัสดีครับผม ชาวMotorcycleCHAMPทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วครับกับ เวฟ ใช้งานนะครับ <laughs> เวฟใช้งานแบบ Rider เนาะทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกนะหลังจากการใช้งานมานะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ บอกก่อนเลยว่าเวฟโฉมนี้เป็นโฉม 2026 เนาะ เป็นโฉมล่าสุดนะครับ ก็จากคลิปก่อนที่พาดูว่าเป็นสีเนาะเป็นสีน้ำตาลนะน้ำตาลใหม่ วันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังครับ ว่าใช้งานมาเนี้ยใช้งานแบบ Rider เนี่ย มันโอเคไหม มันมีอะไรที่แบบชอบไม่ชอบบ้างนะครับทุกคนไปเราไปฟังกัน มาก่อนอื่นเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลย ผมวิ่งมาแล้วนะครับให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยครับ ผมวิ่งมาแล้ว 5,000 นี่ 5,300 นะครับ 5,300 กิโล ครึ่งหมื่นละ วิ่งมาครึ่งหมื่นละ อีก 5,000 จะหมื่น ผมอยากบอกว่าหลังการใช้งานมานี่ ถือว่ามันก็โอเคนะ แต่ผมยังไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะครับที่ว่าปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ปัญหาเกี่ยวกับ ระบบไฟหรือระบบช่วงล่างต่างๆผมยังไม่เจอนะ หลังจากที่ใช้งานมาประมาณ 5,000 กิโลเนาะ ก็ถือว่ายังวิ่งใช้ได้ปกติเสียงเครื่องยังปกตินะ ไม่มีเสียงผิดปกติอะไรนะครับทุกคน โอเค แล้วก็ ถามว่ามันเหมาะไหมกับการขับ Rider เนาะผมว่ามันก็เขาก็ทำมาให้เหมาะมากขึ้นนะทุกคน ผม สำหรับตัวผมเนี่ย ผมว่ามันก็โอเคนะ หนึ่งมันได้ความประหยัดด้วยเนาะแล้วก็มันมีตัวรูชาร์จนะครับคนเห็นไหมรูชาร์จนี่ รูชาร์จเป็น Type C ด้วยนะครับผมก็เอามาใช้ชาร์จกับโทรศัพท์เนาะทุกคนเนาะ เนี่ยนี่คือมัน เขาทำมาให้กับเหมือนเจาะจงกับ Rider เลยนะครับ เหมาะสมมากขึ้นนะทุกคน ก็มีแบบที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะทุกคนก็โอเคอยู่ อีกอย่างมีที่เสริมนะคือที่ แขวนของเนาะ ผมขับ Rider เนี่ยผมก็ใช้บ่อยนะเอามาแขวนของพวกของเบาๆเงี้ยอย่างเช่นแบบถ้าแบบ วันไหนที่แบบกระเป๋าเต็มหรือแบบใส่ตะกร้าหน้าอย่างเต็มเงี้ยเลยต้องเอามาแขวนตรงเนี้ยใช้ได้อยู่นะครับทุกคน หนึ่งเลยสิ่งที่ชอบมากนะเวลาเอามาขับ Rider เนี่ย ผมชอบหนึ่งเลยนะคือประหยัดน้ำมัน อันนี้ ยอมรับเลยว่า Honda ทำความประหยัดน้ำมันของมอเตอร์ไซค์ออกมาได้โอเคนะเวฟอะ น้ำมัน1ถังเนี่ยน้ำมันถังประมาณ5ลิตรเนี่ยของเวฟเนี่ย1ถังเนี่ยผมวิ่งได้เป็นประมาณ โอ้ เกือบ300โลอะ หนึ่งถังนะ ตีไปเกือบ300โลอะเพราะว่าความเร็วมันต่างกันเนาะบางครั้งก็ขับไวบางครั้งก็ขับช้ามันก็การกินน้ำมันก็ต่างกันขึ้นลงขึ้นลงนะทุกคนนะ ก็เกือบ300โลผมวิ่งได้เกือบ300โลถือว่าโอเคนะ อ่ะถ้าวิ่งเป็นเวลาผมวิ่งสมมติผมจะวิ่งช่วงประมาณ 10 โมงเช้า จนถึงแบบ นู่นเลย 3-4 ทุ่ม ก็ทั้งวันนะ หนึ่งถังเนี่ยผมวิ่งได้ทั้งวันเลยนะถังเดียว ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ความประหยัดน้ำมันเนาะ อีกอย่างที่ผมชอบก็คือผมว่าผมชอบรูปทรง มัน รูปทรงของโฉมปีนี้นะครับจริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับโฉมปีที่แล้วหรอกโฉมก่อนๆหรอกมันก็มีความแตกต่างเรื่อง นิดๆหน่อยๆนะช่วงสีบ้าง อุปกรณ์ที่ให้เพิ่มมาแค่นั้นนะครับแต่ผมชอบรูปทรงเว็บนะมันโอเคสวยดีนะครับ ก็ที่เหลือก็ความชอบก็มีประมาณนี้เนาะก็เป็นรถแม่บ้านปกติใช้งานทั่วไปนะทุกคนนะ แล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบดีกว่ามาเข้าสิ่งที่ไม่ชอบเลยนะครับ หนึ่งเลยเห็นได้ชัดเลยนะสิ่งที่ไม่ชอบเลย ที่ผมเปลี่ยนไปนี่เลย เบาะ นี่ผมใช้เสริมนะ ใช้เสริมความนุ่มอันนี้คือมีเบาะ ด้านบนนี่หนึ่งชั้นนะแล้วก็จะมีเบาะเจลที่อยู่ด้านในนี้อีกชั้นหนึ่งนะเสริมความนุ่มนะทุกคนว่าผมว่าเบาะเดิมเนี่ย มันค่อนข้างแน่นและแข็งไป เวลาเราขับนานๆเนี่ยมันปวดตูดบอกตรงๆเลยมันปวดตูดนะทุกคน ยิ่งขับ Rider เนาะขับใช้เวลานานมากขับตลอด มันยิ่งเรารู้สึกเลยว่าเอ้ย นั่งนานปวดตูด เลยต้องซื้อ ตรงนี้มาเสริมครับก็ช่วยไปได้เยอะเลยนุ่มเบาะนุ่มขึ้นเยอะนะครับทุกคน โอเคและสิ่งที่ไม่ชอบอีกอย่างเลยคือผมว่าผมไม่ชอบ โช้คหลังตอนนี้เราอยู่โซนหลังก่อนเนาะ โช้คหลังนะทุกคนนะ ผมว่าโช้คหลังเนี่ย มันย้วยและดีด ไปหน่อย เข้าใจไหมว่ามันย้วยและดีดคือความย้วยมันเนี่ยเวลาที่เราแบบ เข้าโค้งเนี่ยมันชอบย้วยดึงยั้งดึงยั้งอ่ะมันแบบเหมือนคลื่นน้ำอ่ะ แล้วพอเราเจอลูกระนาดหรือเจอหลุมเนี้ยโอ้โหดีดมากเลยตกหลุมที่ตึงตังตึงตังดีดขึ้นหลังตลอด นี่เป็นอีกจุดที่ผมไม่ค่อยชอบผมว่าจะเปลี่ยนอยู่ โอเค แล้วมีอีกอย่างอ่ะไล่มาเลยมีอีกอย่างตรงนี่เลย ชุดเกียร์ นี่อาจจะเป็นความรู้สึกของ เหมือนใครหลายๆคนก็ได้นะครับ ผมว่าเกียร์1เกียร์2เนี่ย มันขึ้นกำลังดีเว้ย พอมาเกียร์3เริ่มอืดขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังมีกำลังพอขึ้นเกียร์4เท่านั้นแหละครับโอ้โห อืดมากนะเกียร์4เนี่ย คือแบบ อยู่แบบขนาดอยู่แบบ100นะอยู่แบบ90 100นะจะบิดขึ้นต่อนี่โอ้โห กว่าจะขึ้น อืดมากแล้วก็พอแบบรอจากเกียร์4ลงมาจนเหลือแบบแค่70 80เงี้ย จะคือบิดขึ้นแบบ90 100เงี้ยโอ้โหอืด จริงเกียร์4แต่มันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งของเกียร์2นะที่แบบเกียร์1 พอเกียร์2ปุ๊บเกียร์2จะขึ้นเกียร์3เนี่ย จะมีช่วงที่จะบิดขึ้นจะเปลี่ยนเกียร์3อ่ะมีช่วงแรกๆอ่ะมันจะมีอืดนิดนึง ในช่วงของเกียร์2เนาะนี่แหละที่ผมว่าเรื่องระบบเกียร์เนี่ยผมยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ถ้า Honda ปรับปรุงได้ก็ควรปรับปรุงผมว่านะ แต่ระบบเครื่องยนต์ต่างๆนี่ยังใช้งานปกตินะยังไม่เจอปัญหานะครับ ไฟหน้านี่ก็ยัง ปกติยังใช้งานได้ปกติ แต่ข้อเสียเดียวคือมันไม่ผมว่ามันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ไฟหน้ามันออกแบบฟุ้งๆหน่อยอ่ะมันไม่ค่อยแบบคมอ่ะ ผมเลยซื้อนี่มาเปลี่ยนนะครับทุกคนนี่หลอดไฟหรี่ นี่หลอดไฟหรี่กับหลอดไฟเลี้ยว พอเปลี่ยนหลอดไฟหรี่หลอดไฟเดิมมันจะเป็นแบบหลอดส้มเนาะ หลอดส้มๆหน่อยสีส้มๆไม่ค่อยสว่าง เลยใช้เป็นหลอด LED สีขาวมาปุ๊บโหสว่างเลยสว่างหูตาแตกนะทุกคนนะ <laughs> พอกับไฟเลี้ยวก็สว่างขึ้นนะทุกคน นี่เลย ระบบเบรกก็ยังใช้งานได้ปกตินะทุกคนนะเบรกดีนะ บอกชอบบอกลืมบอกอย่างเรื่องชอบ นะครับคือเรื่องชอบผมชอบเบรกอีก ผมชอบเบรกนะครับทุกคน เบรกเวฟโฉมเนี้ยผมว่าเบรกเวฟโฉมเนี้ยมันโอเคเลยเว้ยเบรกดีเว้ย เบรกดีเบรกนุ่ม นะครับ ไม่จิกเกินไป แล้วก็ ท่อเธอก็ยังโอเคอยู่ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีท่อแตก ยังไม่มีท่อแตกครับผม ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนนะ ก็เรื่องชอบกับไม่ชอบก็มีประมาณนี้แหละเท่าที่ผมจับได้นะ อย่างอื่นก็ใช้งานได้ปกติ หมดเลยครับ สงสัยต้องรออีกสงสัยต้องรอให้มันครบ10,000กันมั้ง แล้วเรามาลองลุ้นกันอีกทีว่า 10,000 กิโลเครื่องยนต์จะมีปัญหาไหมจะมีเสียงดังหรือเปล่านะทุกคนนะตอนนี้ผ่านมา 5,000 กิโลละ 5,000 กิโลนิดๆละ ยังใช้งานได้ปกติยังไม่มีปัญหายังไม่เสียงดังนะ เสียงเครื่องยนต์ โอเค วันนี้ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะ เรื่องที่ว่าความรู้สึกการขับขี่เป็นยังไงชอบไม่ชอบนะครับทุกคน การขับขี่ก็ โอเคครับการขับขี่ดีครับ สำหรับการใช้ Rider แบบนี้ก็ถือว่าการขับขี่ดีนะใช้ได้เลย นะครับ ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับทุกคน แต่ถ้าใครมีงบก็ไปจัดโช้คใหม่ได้เนาะสักตัวน่าจะขับดีขึ้นนะทุกคนนะ โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับ คลิปหน้าอาจจะเป็นแบบ พามันไปเที่ยวบ้างนะใช้แต่มันแต่ทำงานอย่างเดียวเลย <laughs> โอเคครับแล้วเจอกันครับ